สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับคนที่ถูกหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวด้วยนะ ส่วนแอดไม่ถูกค่ะ แอดไม่ได้รูดลาวสามัคคีเนาะ3เสียดายอยู่ มาดูค่ะแนวทางหวยฮานอย วันที่ 11 สิงหาคมนะคะ 65 วิ่งรูดให้ไปที่ 19 ค่ะ จับคู่ที่ 12 92 17 97 นะคะ แอดจับคู่ไม่แม่นนะคะ ส่วนมากแอดจะวิ่งแล้วก็ลูด ลองเอาไปพินิจพิจารณาเป็นข้อมูลค่ะ เอาไปเปรียบเทียบกับแนวทางของท่านดู วิ่งลูด 19 นะคะ จับคู่ให้ที่ 12 92 17 97 ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของฮานอยวันที่ 11 สิงหาคมนะคะ วันนี้ก็ได้แอดได้ วิ่งลูดเหมือนกันค่ะ ดีที่แอดไปเน้นวิ่งเยอะหน่อย พอได้ทุนคืนค่ะ แล้วก็มาได้เด้ง 08 นะคะ วันนี้ก็เข้าอยู่ เข้าวิ่งเข้าลูดเข้าเด้งนะคะฮานอยเฉพาะกิจ ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูค่ะ นี่เป็นแค่สูตรเป็นแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ